รหัสต่อไปค่ะ 7890 ค่ะ 7890 คุณพี่ตัวนี้งาน cross body นะคะไซส์ใหญ่รุ่นใหม่ค่ะของงานน้องสิงห์นะคะ ตัวนี้ ไซส์ใหญ่ 7890 ฐานกระเป๋าของเขาค่ะจะอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ 9 นิ้วเลย รุ่นนี้ได้ 9 นิ้วเต็มเลยนะคะ ความหนาค่ะอยู่ที่ 5 นิ้วเต็ม ฐานกระเป๋าปักหมุด 4 ตัว ตรงกลางนี้กัญญาเสริมแข็งเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ปักหมุด 4 ตัว สายสะพายเป็นงานสายคู่ตัว แล้วก็ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนค่ะคุณพี่ตรงหูกระเป๋าด้านข้างเนาะตัวกระเป๋า ตรงทรงกระเป๋าตรงนี้นะคะ จะเป็นงานทรงนิ่มเนี่ยตรงกลางตรงนี้ทรงนุ่ม ฐานกระเป๋าเสริมแข็งเอาไว้ให้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้งานจริงนะคะ ฐานกระเป๋าจะไม่ห้อยไม่ย้อยไม่กองเนาะนะคะเดี๋ยวกัญญาทดลองใส่ของให้ ฐานกระเป๋า 11 นิ้วครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ของได้ค่อนข้างจุใจเลยทีเดียวเนาะ กัญญาขออนุญาตทดลอง iPad หน้าจอ 10 นิ้วคุณพี่ เสียดายนิดนึงคุณพี่ iPad ค่ะ ใส่ได้จนถึง iPad mini นะคะ 8 นิ้วเนาะนะคะ แล้วก็ตามด้วย2 pocket นะคะ แล้วก็ซิปล้วงหลังนะคะ กระเป๋าสตางค์ยาว 8 นิ้ว 8 นิ้วครึ่ง ร่มพับสั้น กล่องแว่นสายตา กล่องแว่นกันแดดสามารถใส่ได้ค่ะสำหรับตัวนี้เป็นงาน cross body ไซส์ใหญ่ๆ กระเป๋าสตางค์กับร่มพับกัญญาใส่ลงไปคือยังไม่ถึงครึ่งทางของความจุเนาะนะคะ ด้านหลังค่ะคุณพี่ช่องซิป1เส้นตัวนี้ โทรศัพท์มือถือกัญญาขออนุญาตทดลองให้ดู โทรศัพท์มือถือค่ะ ความสูง 6 นิ้วครึ่งสามารถใส่ได้นะคะ รูดซิปได้ช่องซิปด้านหลังสำหรับตัวนี้ สายสะพายยาวปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนค่ะคุณพี่ สีพร้อมส่งค่ะ 7890 ตามด้วยทะเลค่ะ สีถัดไปค่ะ 7890 ค่ะ ตามด้วยกากีค่ะคุณพี่ ตามด้วย 7890 ม่วงนะคะ ม่วง สีถัดไปค่ะดำค่ะคุณพี่ดำ คุณพี่ดำค่ะ ตามด้วย 7890 ตาลค่ะ สีน้ำตาลรอบนี้หนังเงาดีนะคะ หนังสวยนะ ตามด้วย 7890 ส้มค่ะ ส้มเลิศมาก ตามด้วยแดงค่ะ 7890 และสีสุดท้ายค่ะคุณพี่ เหลืองค่ะ เหลือง